มาค่ะทุกคนเช้าวันนี้เฮาก็ตื่นแต่เช้าๆแต่ตีสี่เด้อพี่น้องให้มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว หมี่ไก่ฉีกนะทุกคน
มาเฮาสิมาเริ่มปรุงเตรียมคลุกหมี่กันเลยค่ะ
หมี่ไก่ฉีกคลุกเนาะทุกคนเฮาใส่ เนี่ยค่ะเฮาก็ลวกเส้นหมี่เส้นหยังเรียบร้อยไปแล้วเฮาก็จะเอามา
คลุกน้ำอันกระเทียม
คลุกน้ำมันเจียวกระเทียมนิดนึงใส่กระเทียมเจียวไปนิดนึงคลุกไปนะคะทุกคนเฮาก็มา คลุกใส่น้ำซอสที่เฮาเฮ็ดไว้นะคะทุกคนเราเคี่ยว ซอสของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาคลุกเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ตื่นแต่ตีสี่เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหมี่คลุก ไก่ฉีก ยี่สิบกล่องพี่น้อง เนี่ยค่ะ เฮ็ดเสร็จแล้วแล้วเราสิมาจัดกล่องจัดผักด้วยบัดนี้พี่น้อง นี่ค่ะเอากาดหอมวางก่อนเนาะทุกคน ตื่นแต่ตีสี่โอ้ยมันก็สิอยากเพลียๆเด้อพี่น้อง เฮ็ดอยู่ผู้เดียวคุลุกคุเลเฮ็ด แต่ละขั้นตอนเชื่อสิแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละ เดี๋ยวเรามาจัด ผักกาดหอมใส่กล่องเนาะพี่น้องให้มันน่ากิน เป็นจั่งใดน้อทุกคน ได้หยังกินเช้ากันน้อเดี๋ยวทางนี้ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหมี่ไก่ฉีกเด้อพี่น้องเสร็จแล้วเราก็จะมาฉีกไก่จ้ะทุกคนฉีกไก่เสร็จแล้ว เราก็จะมาเอาหมี่ที่เราคลุกไว้แล้วมาลงกล่องเลยเนาะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ลงทีละกล่องละกล่องยุ้มใส่ยุ้มใส่รถ เฮาบ่ได้ เฮาจะเขากล่องได้หลายจังกล่องหน่อยๆแหละเนาะพี่น้องก็ใส่ไปแล้วละ เนี่ยค่ะ เอาหมี่ลงไปทีละกล่องละกล่อง ยี่สิบกล่องเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ เฮ็ดผู้เดียวเนาะพี่น้องเราก็ค่อยเฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เราก็ค่อยเอา ทีละขั้นตอนเนาะพี่น้องเฮ็ดผู้เดียวเด้อนะ ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องหน้าตา มันก็สิแบบอันนี้แด่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าผู้ใดมักรสจัดรสหยังก็ไปเติมพริกเอาจั่งซี้นะคะทุกคนเราก็ทำเผ็ดอยู่แต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากเด้อพี่น้อง เนี่ยเอาเส้นหมี่ลงเสร็จเบิดแล้วเราก็สิเอาไก่ฉีกมาวางข้างหน้า ค่ะทุกคนที่ละกล่องละกล่องเนาะทุกคนเราให้เนื้อไก่ไปจุกๆเลยพี่น้อง นี่ค่ะ บ่ต้องย้านว่าบ่ได้ไก่หลายเส้นน้อยจั่งซั้นจั่งซี้เราให้ ถ้าเป็น คนกินนั่น กินบ่หลายข้อยว่าเหลือเด้ ทุกคน เนี่ยค่ะ เราหยุมใส่หยุมใส่โลดเราบ่ได้กะปริมาณเท่าใดแล้วเนาะพี่น้อง ข้อยว่าคนที่กินได้ก็น่าจะอิ่มพอดีแหละค่ะพี่น้องกล่องมันก็บ่ได้น้อยเด้ทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วก็หยุมไก่วางวางวางแล้ว นี่ค่ะ ไก่นี่เป็นไก่ส่วนอกด้วยพี่น้อง เนาะทุกคน เอามา นี่ลอง ไปกินกันเบิ่งเนาะพี่น้อง <laughs> ฝากอุดหนุนเด้อค่ะผู้ใดเห็นว่างขายอยู่ไสก็ได้เด้อ <laughs> พี่น้อง นี่ค่ะเราเอาไก่วาง ทีละกล่องละกล่องละกล่อง เฮ็ดอยู่ผู้เดียวขมุกขมุยไปไหนพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่ต้องห่วงว่าจะบ่สะอาดจั่งซั้นจั่งซี้เด้อพี่น้องเรารักษาความสะอาดเรียบร้อย <laughs> เราผักนี่เราก็เอาไปแช่เบกกิ้งเบกกิ้งโซดาให้สิบห้านาทีเด้อพี่น้องนะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไข่มา เราให้ไข่เป็นใบหนึ่งเลยค่ะทุกคน เราก็ผ่าไข่ วางไปจ้ะนี่แหละค่ะ เราบ่รู้ว่าเอาไปขายหม้องใด <laughs> เราเฮ็ดซื่อๆเด้อทุกคนมีคนมารับไปขายเด้อทุกคน นั่นแหละค่ะ เจ้านายเพิ่นเอาไปขายเองจ้ะทุกคนเราก็มีหน้าที่เฮ็ดเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดเห็นว่างอยู่แถวใดก็ไปซื้อเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วเราวางไข่เสร็จแล้วเราก็ วางด้วยกระเทียมเจียวเด้อบัดนี้พี่น้อง กระเทียมเจียวเราเราก็ให้คนละช้อนละช้อนไปเลยพี่น้อง <laughs> เราบ่ได้หวงของเด้อพี่น้องเราเฮ็ด <laughs> วางจุกๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ไข่ก็ใบหนึ่ง ไปเลยบุญขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ได้จ้า
เราขอบ
เนี่ยเราวางกระเทียมเจียวเสร็จแล้วเราก็จะ ด้วยโปะด้วยผักชีเนาะพี่น้อง